มาดูเรื่องคำอุทานนะคะ อุทานสื่อสารอารมณ์ ดูนะคะ
หน้าไหนอะคะ
คำอุทานคืออะไรมาดูความหมายของคำอุทานก่อน นะว่าคำอุทานคืออะไรนะคะคำอุทาน นะมาดูผังสาระการเรียนรู้ก่อน คือคำแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเช่น ความรู้สึกแสดงความสงสัยความเจ็บปวด ตกใจ สงสาร เข้าใจรับรู้โกรธประหลาดใจดีใจ นะคะ นี่คือลักษณะคำอุทาน นะคะ ทีนี้ มาดูบทร้อยกรองนะคะนักเรียนอ่านบทร้อยกรองที่กำหนดและสังเกตคำที่มีตัวสีแดงว่ามีคำใดบ้าง นะคะคำสีแดงตัวที่มีสีแดงนะคะมีคำใดบ้าง นะคะมีตัวใดบ้างนะ ดูนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะเอ๊ะใครมากดกริ่ง อ๋อผู้หญิงคนข้างบ้าน อ้าวยายไม่เบิกบานโถรำคาญเสียงเพลงดัง อุ้ยตายเกือบเสียเพื่อน เฮ้อเพียงเตือนให้ระวัง ขอโทษที่พลาดพลั้งอยู่ใกล้กันต้องเกรงใจ นะคะนี่ประพันธ์โดยณฤพรรุจิเรศนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าคำที่เราพบได้แก่คำว่าเอ๊ะ อ๋อ อ้าว โถ อุ้ยตาย เฮ้อ เขาบอกว่าคำเหล่านี้นะคะล้วนเป็นคำอุทาน นะคะเป็นคำที่เราอุทานมานักเรียนสังเกตดูนะคะว่าที่คำอุทานเนี่ยมีอะไรปรากฏอยู่ด้วย เป็นเครื่องหมายใช่ไหมคะเครื่องหมายอัศเจรีซึ่งเราเรียนเรื่องเครื่องหมายมาแล้วนะคะเราเรียนมาแล้วเรื่องเครื่องหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเครื่องหมายนี้ ชื่ออะไรและใช้ทำอะไร ใช่ไหมคะเครื่องหมายนี้ชื่ออัศเจรีใช้กำกับหลังคำอุทาน ใช่ไหม นะคะ ทีนี้มาดู ว่าคำอุทานคืออะไร นะคะดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะแต่ในหนังสือนักเรียนมันไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะคะอันนี้ดูใน PowerPoint นะคะคำอุทานก็คือคำชนิดหนึ่งที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด นะคะเช่น สงสัยดีใจ ตกใจโกรธประหลาดใจเจ็บปวดสงสาร นี่คือความรู้สึกนะคะคำอุทานเขาบอกว่ามักจะอยู่หน้าประโยคนักเรียน นะคะอยู่หน้าประโยคและต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำอุทานนั้น นะคะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะอัศเจรี ขีดลงมาแล้วก็มีจุดอยู่ข้างใต้อย่างนั้น นะ คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยคนะคะแต่คำอุทานเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านรู้ว่าผู้พูดหรือผู้เขียนเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร นะคะพออ่านปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่า เขาพูดอ่ะเขารู้สึกยังไงนะคะในการพิจารณาความหมายของคำอุทาน เราต้องพิจารณาให้สัมพันธ์กับเนื้อความของประโยคที่ตามหลังคำอุทานนั้น นะคะหมายถึงว่าเขาอุทานออกมาด้วยความรู้สึกอย่างไรข้อความที่ตามหลังอะค่ะมันต้องสัมพันธ์กัน ใช่ไหมคะไม่ใช่เราอุทานด้วยความดีใจแต่ข้อความที่ตามหลังอะมันไม่สัมพันธ์กันเลยอุ้ยชัยโยดีใจจัง กระเป๋าสตางค์หาย อย่างเงี้ย ถูกไหมคะชัยโยดีใจจังกระเป๋าสตางค์หายเนื้อความที่ตามหลังคำอุทานอ่ะมันไม่เข้ากันเลยมันไม่สัมพันธ์กันนะคะเมื่อไม่สัมพันธ์กันแบบนั้นก็ถือว่าไม่ถูกต้อง นะคะแสดงว่านั่นนะแกล้งอุทานละไม่ใช่อุทานมาด้วยความรู้สึกของตัวเองแล้ว นะคะ คำอุทานส่วนมากจะอุทานจากความรู้สึกนะคะพอเราสะดุดอะไรแล้วล้มลงเราโอ้เจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บจังเลยแบบเนี้ยใช่ไหมคะไม่ใช่บอกว่าเจ็บจังเลย โอ้ยแล้วค่อยมาโอ้ยทีหลังมันก็ไม่ใช่เหมือนการเสแสร้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำอุทานก็บอกเลยว่าต้องอยู่หน้าประโยค มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่หลังคำอุทาน นะอยู่หน้าประโยคนะคะไม่ใช่ไปอยู่หลังประโยค นะคะ ใน ข้อความของนักเรียนในหนังสือนะเขาบอกคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก นะคำพวกนี้คือเราเปล่งออกมานะคะแสดงความรู้สึกอารมณ์ของคนพูด นะคะว่าเราจะรู้สึกดีใจเสียใจตกใจประหลาดใจเจ็บปวดสงสาร อารมณ์นี้อยู่ตรงไหนเป็นแบบไหน นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ นะคะตัวอย่างคำนะเอ๊ะเจ้าปุยฝ้ายหายไปไหน เราเรียนดูนะคะการอุทานเอ๊ะ หายไปไหนเนี่ย อุทานนี้คืออุทานแสดงความสงสัย ว่าหายไปไหนแปลกใจสงสัยเอ๊ะหายไปไหนอะนะคะ ต่อมา แสดงความดีใจเมื่อกี้ครูบอกชโยคุณพ่อจะพาไปเที่ยวทะเล
คุณว่าพาไป
อันนี้คือข้อความมันต้องชโยใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อกี้ครูบอกชโยกระเป๋าสตางค์หายอย่างเงี้ย ข้อความนี้มันไม่ควรจะดีใจถูกไหมคะข้อความนี้เป็นข้อความที่ไม่ควรจะดีใจเพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ตามหลังคำว่าชัยโยไม่ได้
ไม่ ใช่
คำว่ากระเป๋าสตางค์หายเนี่ย นะคะแต่ถ้าบอกคุณพ่อจะพาไปเที่ยวทะเลอันนี้เราดีใจได้คุณพ่อจะพาไปเที่ยวทะเล ชัยโย คุณพ่อจะพาไปเที่ยวแล้ว นะคะเป็นข้อความที่แสดงความดีใจ นะคะเนื้อความกับข้อความที่อุทานมาเห็นไหมคะมันจะสัมพันธ์กัน นะคะจะสัมพันธ์กัน ดู ว้าย คำว่าว้าย แสดงอาการอะไรคะ ตกใจใช่ไหมคะนอนอยู่ในแอปเปิ้ล นะว้ายอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคำที่อุทานออกมาแสดงความตกใจหรือแสดงความอะไรดีใจเลยมันมีหลายๆคำแล้วแต่ว่าใครจะอุทานอย่างไร นะคะอันนี้แสดงความตกใจ นะคะแสดงความตกใจต่อไป โถสุนัขตัวนี้น่าสงสารจัง น่าสงสารคำที่อุทานแสดงความสงสาร มีหลายคำไม่ใช่คำว่าโถอย่างเดียวเช่นคำว่าโถ สระโอทอทง
โอ้โห
ไม้เอก โถหรือโถเอ้ย นะคะโถเอ้ยก็ได้นะ
มันเอาไว้ แล้ว
หรือคำว่าอนิจจา เดี๋ยวจะมีคนถามครูอีกนะว่าอนิจจาเนี่ยแต่งประโยคอย่างไร ครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ
นิจาคืออะไร
อนิจจาใช้กับข้อความที่แสดงความสงสาร อนิจจา
ครับ
เขาไม่น่าตายเลย อนิจจา
โอ้
ชีวิตของเขาน่าสงสารมากเลยอย่างนี้ค่ะเป็นคำอุทานแสดงความสงสาร นะใช้ได้หลายคำนะคะโถเอ้ยโถน่าสงสารจังโถน่าสงสารจังแบบนี้ค่ะนะมีหลายคำ
ครับผม
นะนักเรียนค่อยๆดูไป โอ้โห ทำไมฟักทองผลใหญ่อย่างนี้
โอ้โห ฟักทองผืนนี้
ทำไม ฟักทองผลใหญ่อย่างนี้นะคะ
ตกใจเลย
อุทานแสดงความแปลกใจว่าโอ้โหใหญ่จังเลยทำไมใหญ่จัง นะคะเป็นคำอุทานแสดงความประหลาดใจ นะหรือว้าว ทำไมเธอสวยจังเลยวันนี้ว้าวว้าวก็ได้นะคะ ต่อไป อ๋อทำอย่างนี้เองอ๋อ คำว่าอ๋อเนี่ยอุทานแสดงความเข้าใจ รับรู้อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อฉันเข้าใจแล้วอ๋อฉันรับรู้แล้วอ๋อทำอย่างนี้นี่เอง อะไรประมาณนี้นะคะนี่คืออุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ ใช่ไหมคะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณครู เห็นไหมคะถ้าเราเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ถามเข้าใจไหมเข้าใจแล้วค่ะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ นะคะตัวนี้คือแสดงความเข้าใจหรือรับรู้นะคะ ใครมาตัดกิ่งไม้ของฉัน โกรธไหมคะอันนี้อารมณ์โกรธหึ่มหึ่ม อารมณ์โกรธนะคะแสดงความโกรธนะคะมาตัดกิ่งไม้ของฉัน นะ ต่อไป โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย นอกจากคำว่าโอ้ยแล้ว อุ้ยออ่างสระอูยอยักษ์นะคะอุ้ยนะเจ็บจังเลย อย่างนี้ก็ได้นะคะแสดงความเจ็บปวด ใช่ไหมคะแสดงความเจ็บปวดนะ มาดู นะคะมาดูตัวนี้ ดูข้อความที่กำหนดและพิจารณาว่าคำอุทานนั้นแสดงอารมณ์ความรู้สึกใด นะคะอันนี้เฉลยมาให้แล้วอุ๊ยเกือบตกบันไดแน่ เห็นไหมคะเมื่อกี้ใน PowerPoint ในรูปอ่ะครูใช้คำว่า why แสดงความตกใจเห็นไหมคะนอกจากคำว่า why แล้วอุ๊ย นะอุ๊ยเกือบตกบันไดแน่ตกใจ นะคะ ว้าวเนี่ยเมื่อกี้แสดงความประหลาดใจเห็นไหมคะว้าวชุดนี้สวยเหลือเกิน เป็นคำอุทานที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจชื่นชมว่าสวยนะคะนี่คือคำอุทาน ต่อไปว่าขนมหมดเสียแล้ว ว่า เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกผิดหวัง ว่าหมดแล้ว นะกินไม่ทันอิ่มเลยว่าหมดแล้ว นะคะเป็นคำอุทานที่เปล่งออกมาด้วยโอ้ผิดหวังจังเลยหมดซะแล้วได้มาน้อยนะคะอุ้ยเจ็บแผลจริงๆครวญครางเสียงครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวด นะคะนอกจากโอ้ยแล้วก็มีคำว่าอุ้ย ต่อมานี่ตัวนี้เรียนจำให้ดีนะตัวสุดท้ายเนี่ยอนิจจา มีห้องนึงอ่านว่าอนินจาไม่ใช่นินจานะคะอนิจจามาตราไม่กดนักเรียนไม่ใช่นอนหนู นะไม่ใช่มาตราไม่กลนะคะ อนิจจาเธอต้องลำบากถึงเพียงนี้เชียวหรือ เปล่งออกมาด้วยความรู้สึกสงสารสลดใจเศร้าใจ นะคะเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างให้คำว่าโถใช่ไหมคะโถน่าสงสารจัง นักเรียนมาดูตัวนี้นะอนิจจาเธอต้องลำบากถึงเพียงนี้เชียวหรือนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะไปเจอในแบบฝึกหัดแล้วจะเจอคำนี้ค่ะคำว่าอนิจจานี่แหละ นะถ้าเกิดใครไม่ฟังอธิบายนะนักเรียนไปเจอปุ๊บนักเรียนก็จะแต่งประโยคไม่ถูกค่ะ นะพอเจอปุ๊บเอาแต่งประโยคไม่ถูกครูคะอนิจจาต้องแต่งอย่างไรคะ ดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ นะ ต่อมานะคะ คำอุทานสรุปนะคะเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแตกต่างจากเสียงของคำทั่วๆไป นะคะพอเปล่งออกมาแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนพูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยไม่เน้นความหมายของคำ คืออะไรคะโดยไม่เน้นความหมายของคำคือเราไม่เน้นว่าไอ้คำที่เราทานมาว่าว้ายโอ้โห ว้าวเราไม่เน้นว่าจะต้องแปลอย่างไร นะคะเพียงแต่เรารู้และเข้าใจว่านั่นคือความรู้สึกอย่างไรของเขา นะคะเขาอุทานออกมาว่าชัยโยเรารู้แล้วเขาดีใจถูกไหมคะอุทานว่าโอ๊ยเรารู้ว่าเขาเจ็บ นะอุทานว่าว้าวโอ้โห รู้แล้วว่าเขาชื่นชมเขาประหลาดใจเขาแปลกใจ อย่างเงี้ยนะคะเราไม่เน้นว่าความหมายของคำที่อุทานออกมาเนี่ยคืออะไร นะแต่เราเน้นความรู้สึกและอารมณ์ของคนพูด นะคะ เขาบอกยากไหมคะคำอุทาน นะคะ คำอุทานไม่ยากใช่เป็นแค่คำอุทานของเราเป็นแค่สิ่งที่เปล่งออกมาแค่นั้นเองนะคะซึ่งไม่ยากนะ
ไม่ยาก
มาดูตัวนี้ลองทำอันนี้ใครตอบได้ช่วยตอบนะคะลองทำเกือบตกน้ำแล้วสิเราเติมว่าอะไรดีเอ่ย
โอ้
ไว้
ว้าย
ไว้
ไว้
เหรอ
ใช่ไหมคะนักเรียนบอกว่าไว้
เกือบตกน้ำแล้วสิเรา
นะคะ ไว้เกือบตกน้ำแล้วสิเราแสดงความรู้สึกอะไรเอ่ย
ตกใจครับ
ตกใจ
ตกใจใช่ไหมคะตกใจ
ใจ
ไว้เกือบตกน้ำแล้วสิเราแสดงความรู้สึกตกใจเดี๋ยวนะคะ ต่อไปนี่ล่ะใครลืมกระเป๋าไว้ ใส่อะไรเอ่ย
ลืมกระเป๋าไว้ เอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้
เอ๊ะลืมเอาไว้
เอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้หรือว่าชัยโยดีคะชัยโยใครลืมกระเป๋าไว้
ใครลืมกระเป๋าไว้ ไม่ไม่ไม่
เติมอะไรดี
จะขโมย
เอาไม่ชัยโยเหรอเราอู้ตายไม่รู้ใครลืมกระเป๋าชัยโยได้ขโมยกระเป๋าทั้งเพื่อนเนี่ยของใครไม่รู้ลืมไว้ไม่ใช่
เอ๊ะครับ
ไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช้คำว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้คำว่าเอ๊ะใช่ไหมเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้แสดงความรู้สึกอย่างไรคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ สงสัยครับ
สงสัยถูกต้องนะคะแสดงว่าฟังครูอธิบายนะคะตอบถูกนะต่อไปตรงนี้นะในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้ว
ไชโยโย
ไชโย
ชัยโยนะคะในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้วแสดงความรู้สึกอะไรคะ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจนะคะดีใจนะ ข้อนี้ล่ะลุกไม่ขึ้นเลย ทำอะไรดี
โอ้ยกับ
โอ้ยลุกไม่ขึ้นเลย
โอ้ย
เจ็บไปหมดเลยเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดเลยตัวโอ้ยลุกไม่ขึ้นเลยแสดงความรู้สึกอะไรคะ แสดงความรู้สึกอะไรเอ่ย
เจ็บปวดครับ
เจ็บปวดใช่ไหมคะเจ็บปวดนะโอ้ยเจ็บนะเจ็บปวดมากเลยนะคะอ้าวอันนี้ล่ะ น่าเห็นใจเธอจริงๆ
โถ
โธ่ โธ่ใช้กับอะไรคะแสดงความรู้สึกอะไรโธ่
น่าสงสาร
น่าสงสาร
สงสารนะคะโอเคเก่งมากเลยค่ะห้องนี้เก่งมากมากเลยตอบถูกหมดเลยนะคะโธ่ทีนี้มาดูเฉลยที่ครู เฉลยให้ดูว่าถูกไหมว้ายเกือบตกน้ำแล้วสิเราเมื่อกี้ตกใจใช่ไหมคะว้าย นะ ต่อไปเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้แสดงความรู้สึกสงสัยและแปลกใจเอ๊ะใครมาลืมเอาไว้ตรงนี้เนี่ยอาจจะแปลกใจใครมาลืมไว้หรือสงสัยก็ได้นะคะสงสัยก็ได้
ได้
ต่อไปชโย ดีใจอยู่แล้วใช่ไหมคะชโย
ในที่สุด
ในที่สุดพวกเราก็ทำได้แล้วได้สำเร็จแล้ว
ทำ สำเร็จแล้ว
นะคะอันนี้คือดีใจ โอ้ยลุกไม่ขึ้นเลย
โอ้ยลุกไม่ขึ้น้เลย
โอ ยลุกไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะเจ็บปวดเมื่อเช้าใครโอ้ยลุกไม่ขึ้นเลยบ้างคะจากที่นอนมีใครลุกไม่ขึ้นเลยมีไหม
ผม
โอ้ยผมเหรอคะแม่ต้องไปขุดมาใช่ไหมเนี่ย
ชามือ
ฮะไหนใครตื่นเองแม่ไม่ต้องปลุกบ้าง
ขึ้นเลยอ่ะ
ผมครับ
ง่วง
ตา
ไม่ต้องปลุกเลยใช่ไหมคะ
หนูค่ะ
ดูหนังไป
ไหนเมื่อเช้าใครแม่ต้องปลุกบ้างมีไหม
ผม
มีไหมนอนเพลินแม่ต้องปลุกเลยเนี่ยกลางคืนเล่นเกมแม่ต้องปลุกตอนเช้ามีไหมเนี่ย
ไม่เล่นหนังครับดูหนังครับ
ใช้นาฬิกาปลุก
ผมไม่ได้เล่นเกม
อ๋อไม่เล่นนะคะห้องนี้เด็กดีหมดเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่เล่นเกมครับ ผมเป็นหนัง
ห้องนี้เด็กดีเด็กสนใจเรียนหมดเลยอ้าวสุดท้ายโธ่
ใช่ครับ
น่าสงสารน่าเห็นใจเธอจริงๆ
โถ
ครูควรจะพูดอย่างนี้ไหมโธ่น่าเห็นใจจริงๆเลยนักเรียนต้องตื่นมาเรียนแต่เช้าโธ่น่าสงสารใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ฮะ ใช่น่าสงสารมากเลยต้องตื่นมาเรียนแต่เช้าเนาะ
ใช่
ใช่นะคะอ้าวทีนี้ มาดูหนังสือของเราบ้างมาดูซิว่าที่ครูยกตัวอย่างไปตั้งหลายพอยต์ตั้งหลายหน้าแบบฝึกหัดให้ดูอีก5ข้อนะคะเราจะทำกันได้ไหม นักเรียนเปิดไปที่แบบหัดของตัวเองหน้า21ค่ะ ทุกคนเปิดไปในหนังสือแบบหัดเล่มสีเหลืองหน้า21ทุกคนเจอหรือยังคะ ทุกคนเจอหรือยังคะ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับนะคะเจอแล้วครับเอาที่นักเรียนดู ในข้อที่5ใหญ่เขาบอกว่าให้แต่งประโยคจากคำอุทานต่อไปนี้นี่มีคำว่าอุ๊ย21ค่ะ21มีคำว่าเอ๊ะ
หน้าไหนนะ
มีคำว่าอนิจจามีคำว่าว้ายมีคำว่าโอ้โห อุ๊ยนักเรียนเห็นไหมเขาแต่งประโยคว่าไงอะอุ๊ยอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ครูยกตัวอย่างให้แล้วมีใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยเจ็บจังเลย
ดูตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เขาแต่งคำว่าอุ๊ย ค่ะ อยู่ตรงไหนไอ้นี่คำนี้คำหนึ่งด้วยนี่ นี่เจอยังคำว่าอนิจจาข้อที่3มาเห็นไหม เห็นตัวอย่างประโยคไหมคะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวมีใครถามอีกว่าอนิจจาคืออะไรคะคุณครู เห็นตัวอย่างประโยคคำว่าอนิจจาไหมคะเด็กๆอนิจจาใช้กับอะไรคะครูบอกว่าอนิจจาใช้กับความรู้สึกอะไรคะ
สงสาร
สงสาร
สงสารถูกต้องนักเรียนก็ใส่ไปสิอนิจจาชีวิตของเขาน่าสงสารจริงๆอย่างเงี้ยนะอนิจจาจะต้องลำบากถึงเพียงนี้เชียวหรืออย่างเงี้ยหนังสงสารมากเลยนะผ่านนะคะอนิจจานะ นี่อุ๊ยเห็นคำว่าอุ๊ยหรือยัง
อุ๊ยเกือบตกบันไดแน่
อุ๊ยเกือบตกบันไดแน่เนี่ยอุ๊ยตกใจหมดเลย ได้ไหมอุ๊ยตกใจหมดเลย นะคะอาจจะเพื่อนไปทำอะไรอ่ะแล้วหันมาอุ๊ยตกใจหมดเลย ใช่ไหมคะ เนี่ยแต่งประโยคได้นะคะอุ้ยตกใจหมดเลย
ครูครับ
คำว่าเอ๊ะคำว่า why โอ้โหมีปัญหาไหมคะแต่งประโยคได้ไหมที่เหลือ
ได้ครับ
ได้นะคะคำว่าอุ้ยครูยกตัวอย่างแล้วคำว่าอนิจจาครูก็ยกตัวอย่างแล้ว
คุณครูครับ
ว่าไงครับ
ตอบแบบนี้ได้ไหมครับอุ๊ยใครลืมกระเป๋าไว้ได้ไหมครับ
อุ้ยใครลืมกระเป๋าไว้ มันเหมือนสงสัยไหมคะไอ้ใครลืมกระเป๋าไว้นะเมื่อกี้ ใช่ไหมที่ครูยกตัวอย่างอ่ะเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้อความมันเหมือนกับว่าสงสัยไหมอ่ะหรือแปลกใจหรือเปล่า นะคะ เนี่ยเอ๊ะ ใช้คำว่าเอ๊ะอ๋อนี่เอ๊ะนะที่ตัวอย่างคำว่าเอ๊ะข้อ2เห็นไหมเนี่ยเอ๊ะ นะคะในหนังสือนักเรียนก็มีนะ เห็นไม่เห็นนะนักเรียนอุ๊ยตกใจหมดเลยเห็นไหมคะหนังสือนักเรียนอ่ะ นะคะโอ้โหก็มีเห็นหรือยัง โอ้โหมีได้2ตัวนะโอ้โหที่หอหีบเขาโอ้โหฮอนฮูก นะคะใช้ได้เหมือนกัน
ปุยฝ้าย
ทีนี้แต่งประโยคนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ
ครับครูครับปุยฝ้ายนี่เป็นสุนัขใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ครับผม ปุยฝ้ายนี่เป็นสุนัขใช่ไหม
ทีนี้มาดูข้อที่6ค่ะ น้องมาดูข้อที่6ก่อนลูก ข้อที่6เนี่ยเติมคำอุทานและบอกลักษณะของคำอุทานนั้นทำเหมือนที่ครูให้ทำเมื่อกี้ใน PowerPoint อะค่ะนักเรียนที่บอกว่า ให้เติมคำ ให้เข้ากับความรู้สึกแล้วบอกว่าแสดงอาการอย่างไร ที่เมื่อกี้ครูให้ตอบพร้อมกันนะคะ จำได้ไหม นี่ตรงนี้เลยนี่ดูใน PowerPoint ของครู เห็นไหมคะที่ครูให้เอามาเติมเสร็จครูให้ใส่ว่าแสดงความรู้สึกอย่างไร นะคะเหมือนกันเลย นี่ นะคะนักเรียนเห็นตัวอย่างไหมคะโอ้ยฉันเจ็บแผลนะอย่าโดนแขนสิ เห็นไหมคะเขาใส่คำว่าโอ้ยแล้วเขาบอกว่าแสดงอาการเจ็บปวด มีใครสงสัยข้อไหนบ้างคะ ลองดูซิลองดูดูก่อนดูผ่านๆก่อนดูซิว่าข้อไหนบ้างที่เราไม่น่าจะเติมได้ ข้อ2เติมได้ไหมอยู่นี่ไงหาตั้งนาน ไหนเติมพร้อมกันนี่ข้อ2อยู่นี่ไงหาตั้งนานเราต้องใส่ว่าอะไรเอ่ย มีใครได้บ้างอยู่นี่ไงหาตั้งนาน เอาอะไรดี ใส่อะไรดีจ๊ะ
เสร็จแล้วครับ
ข้อ2เติมว่าอะไรดีลูกข้อ2อยู่นี่ไงหาตั้งนาน
อุ๊ย อุ๊ยเขา
ดีครับ
อ๋ออุ้ยมันตกใจไหมอ่ะ
ว้าวก็
ว้าวมันก็แสดงความ ชื่นชมประหลาดใจไงใช่ไหมอ่ะข้อนี้ ครูเติมให้อ่ะอ้าว อ้าวอยู่นี่ไงเคยได้ยินไหมเอ้าอยู่นี่ไง หาตั้งนาน เคยใช้ไหมคำพูดแบบนี้
เคยใช้ครับ
เอานี่ไงเจอแล้ว เคยใช้ใช่ไหม เอานี่ไงเจอแล้วนะคะอ้าวก็ออ่างสระอาวอแหวนไม้โทบนออ่างค่ะอ้าว อยู่นี่ไงหาตั้งนานแสดงอาการอะไรเอ่ย ข้างล่างที่เป็นรูปดินสอน้องเห็นไหมคะที่เขาวาดเป็นรูปดินสอนักเรียนต้องเขียนว่าแสดงอาการ อาการอะไรคะเอ้าอยู่นี่ไงหาตั้งนาน แสดงอาการแปลกใจลูกเขียนค่ะข้อ2ครูเฉลยให้เขียนเลยพร้อมๆกัน แสดงอาการแปลกใจ ข้อที่5ราคาได้ไหมข้อที่ครูไม่บอกเนี่ยคือว่ามันไม่ยากนะคะเอาข้อที่5นักเรียนจะอุทานว่าอะไรเอ่ย ไม่น่าเลยลืมจนได้
โอ โท
ข้อความนี้ครูบอกให้เลยนะว่าเป็นข้อความที่รำคาญตัวเองอะ ว่าตัวเองขี้ลืมอะรำคาญตัวเองต้องถอนหายใจอะค่ะเราถอนหายใจว่าอะไรถอนหายใจอะ
อะไรนะ โท
เออ
ให้ตายเถอะลืมของไว้ที่โรงเรียนอีกแล้ว
ถอนหายใจอะ เฮ้อ ถอนหายใจว่าอะไรนะเฮ้อ
ลืมของที่โรงเรียนอีกแล้ว
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เอาเขียนได้
เฮ้อไม่ได้เลยลืมอีกแล้วลืมจนได้ ถอนหายใจว่าเฮ้อ
เฮ้ย
เขียนยังไงคะเฮ้อ
สระเอฮอนกฮูกโทสระ
สระเอฮอนกฮูกออ่างไม้โท เขียนตามอยู่ไหมคะตอนนี้เขียนตามอยู่ไหม อ่ะเขียนใหม่นะสระเอฮอนกฮูกออ่างแล้วไม้โทบนฮอนกฮูกค่ะเฮ้อ แสดงอาการอะไรคะเมื่อกี้ครูบอกไป
แสดงอา
แสดงอาการเบื่อหน่าย
การ
เบื่อจริงๆเลยเป็นคนขี้ลืมเนี่ยเบื่อหน่ายนะคะ เอาเขียนค่ะแสดงอาการเบื่อหน่าย ทันไหมคะ
อ้าว
ใครไม่ทันบ้าง มีไหม
ปากกาน้ำหมึกหมด
เออแสดงอาการอะไรนะครับ
ข้อไหนนะคะ
ข้อห้าครับเออแสดงอาการ
แสดงอาการเบื่อหน่ายค่ะเบื่อหน่ายเบื่อนะคะแสดงอาการเบื่อเฮ้อ ไม่น่าเลยลืมจนได้เงี้ยแสดงอาการเบื่อหน่ายนะคะ
โอเคครับ
โอเค ที่เหลือทำเองนะคะมีข้อ1ข้อ3แล้วก็ข้อ4อันนี้ทำเองนะเพราะไม่ยาก นะคะ
ข้อห้าใหญ่ครับผมก็ทำด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ข้อ5ใหญ่แต่งประโยคทำด้วยค่ะครูยกตัวอย่างไปหลายคำแล้วนะคะครูยกตัวอย่างเนี่ย
โอเคครับ
ในตัวอย่างในคำว่าไว้ก็มีเห็นไหมข้อที่4อ่ะ ไว้นั่นตัวอะไรไว้กับตกน้ำได้สิเราเห็นไหมคะมีตัวอย่างเยอะแยะเลยแล้วแต่เราจะแต่งประโยคนะคะ
เสร็จหมดแล้วครับ
โอเค เสร็จหมดแล้วเนี่ยแต่งตามครูหรือว่าคิดเองคะเนี่ย
คิดเอง
คิดเองหรือเปล่า
เองสิ
คิดเองครับ
คิดเองนะ
นิดปากกาน้ำหมึกหมดขอไปเอาปากกาก่อนนะ
ได้ครับ
ขอไปเอาปากกาก่อนนะ